ผมจะพาคุณผู้ฟังเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ยุคแห่งความวุ่นวายของญี่ปุ่น ในยุคเซ็นโกกุ ที่เต็มไปด้วยสงครามและการแก่งแย่งชิงอำนาจ ซึ่งเป็นยุคที่ให้กำเนิดยอดนักรบและตำนานมากมาย แต่ท่ามกลางตำนานเหล่านั้นมีชื่อของซามูไรผู้หนึ่งที่โดดเด่นและน่าสนใจยิ่งกว่าใคร เขาคือมิยาโมโตะ มุซาชิ ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น นักดาบไร้พ่ายที่ไม่เคยปราชัยให้กับการประลองกว่า 60 ครั้ง แต่ชีวิตของเขานั้นซับซ้อนและลึกซึ้งยิ่งกว่าตำนานใดๆ เพราะมันคือการเดินทางอันโดดเดี่ยวที่มี “เงา” เป็นเพื่อนเพียงคนเดียวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย เรื่องราวของมิยาโมโตะ มุซาชิ เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี ค.ศ. 1584 ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดมิมาซากะ พ่อของเขาคือ ซินเม็ง โมนิซากิ เป็นซามูไรผู้เก่งกาจและเป็นปรมาจารย์ดาบผู้มีชื่อเสียง แต่ชีวิตของเด็กชายมุซาชิไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด เขาต้องเผชิญกับความสูญเสียตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อแม่ของเขาจากไปตั้งแต่เขายังเป็นทารก และพ่อก็เสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน ทำให้มุซาชิกลายเป็นเด็กกำพร้า ต้องถูกผู้เป็นลุงพาไปฝากเลี้ยงไว้ที่วัด โดยที่เขาไม่เคยได้รับความรักความอบอุ่น แบบที่ลูกควรจะได้รับเลย ความโดดเดี่ยวและความเดียวดายในวัยเด็กนี้ ได้หล่อหลอมตัวตนของเขา เขาถูกเด็กคนอื่นรังแกและหัวเราะเยาะอยู่เสมอ ทำให้เขาต้องเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งและไม่แสดงความอ่อนแอออกมา มุซาชิไม่มีเพื่อนเล่น ไม่มีการพึ่งพิง เขารู้ดีว่ามีเพียงตัวเองเท่านั้นที่จะพาชีวิตให้รอดพ้นจากความยากลำบากได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงเริ่มฝึกฝนการใช้ดาบด้วยตัวเอง เขาไม่ได้ฝึกจากสำนักไหน แต่ใช้วิธีการสังเกตและจดจำจังหวะจากนักดาบข้างถนน หรือจากเรื่องเล่าต่างๆที่ผ่านเข้ามา สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นนักดาบที่มีความยืดหยุ่นและไม่ยึดติดกับรูปแบบใดๆ ซึ่งเป็นลักษณะที่ทำให้เขาโดดเด่นจากซามูไรคนอื่นๆในยุคนั้น จนกระทั่งวันที่เขาได้ประลองกับซามูไรชื่อ อาริมะ คิเฮอิ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเขามีอายุเพียง 13 ปี คิเฮอิเป็นซามูไรที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์ แต่การดวลครั้งนั้นจบลงอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด เมื่อมุซาชิใช้ทักษะที่ฝึกฝนมาจนเอาชนะซามูไรผู้ใหญ่ได้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ว่าเขาไม่เคยปราชัยให้กับการดวลดาบอีกเลย ตามที่เขาได้บันทึกไว้ในคัมภีร์ห้าห่วง เขาเขียนไว้ว่า ข้าอายุ 13 ตอนที่ประลองเป็นคราแรก เมื่ออายุ 16 ข้าเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ข้าเข้าเมืองหลวงเมื่ออายุ 21 และแม้ว่าข้าจะประลองอีกมากมายหลายครา ก็ไม่เคยเลยสักคราที่ข้าจะปราชัย คำพูดเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจในตนเองที่สูงมาก ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เขาต้องพึ่งพาตัวเองมาตลอดทั้งชีวิต หลังจากชัยชนะครั้งแรกในวัยเด็ก มุซาชิก็เริ่มออกเดินทาง เขาตัดสินใจเข้าร่วมสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น คือสงครามแห่งเซอิงาฮาระ ในปีค.ศ. 1600 ที่มีทัพนับแสนเข้าห้ำหั่นกัน เขาเข้าร่วมในกองทัพของฝ่ายตะวันตกที่นำโดยโทโยโทมิ ฮิเดโยริ และต่อสู้ในแนวหน้าอย่างกล้าหาญ แม้ว่าสุดท้ายกองทัพของเขาจะพ่ายแพ้และถูกสังหารไปเป็นจำนวนมาก แต่มุซาชิกลับเอาชีวิตรอดจากสมรภูมิอันนองเลือดนั้นได้อย่างราวปาฏิหาริย์ จากสมรภูมิอันโหดร้าย มุซาชิไม่ได้กลับบ้านหรือเข้ารับใช้ไดเมียวคนใด แต่เขากลับเลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นโรนิน หรือซามูไรผู้ไร้ผู้อุปถัมภ์ ซึ่งในยุคนั้นเป็นสถานะที่น่าเศร้าและเต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะโรนินไม่มีรายได้ ไม่มีสถานะ และไม่มีเกียรติยศ แต่ความโดดเดี่ยวของมุซาชินั้นไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่มันคือทางเลือกที่เขาไม่เคยเข้าสังกัดตระกูลใดอย่างถาวร เพราะเขามองว่าการรับใช้ขุนนางนั้นจะทำให้เขาต้องเสียสละอิสรภาพ และกลายเป็นเครื่องมือในการทำสงครามของคนอื่น นี่คือความโดดเดี่ยวที่เกิดจากหลักการของเขาเอง ในช่วงชีวิตที่พเนจรไปทั่วญี่ปุ่น มุซาชิได้ประลองกับนักดาบจากสำนักต่างๆมากมาย สิ่งที่น่าสนใจคือเขาไม่เคยใช้ดาบจริงๆในการประลองเลย ส่วนใหญ่มักใช้ดาบไม้หรือแม้กระทั่งพายเรือที่เหลาเป็นดาบ กลยุทธ์ที่สำคัญของเขาคือการใช้จิตวิทยาเพื่อทำลายสมาธิคู่ต่อสู้ก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้ ดังเช่นการดวลดาบกับซาซากิโคจิโร่ คู่ต่อสู้ผู้ใช้ดาบยาวโนดาชิที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นปีศาจแห่งการสังหาร มุซาชินัดดวลกับโคจิโร่ที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อเกาะกังริว แต่เขากลับมาสายกว่ากำหนดหลายชั่วโมง เมื่อมุซาชิปรากฏตัว เขาก็ไม่ได้แต่งตัวเป็นซามูไร แต่ดูเหมือนขอทานสติไม่ดี แถมยังใช้ดาบไม้ที่แกะมาจากพายเรือ โคจิโร่ที่รอคอยมานานและถูกยั่วยุด้วยการมาสาย จนโมโหสุดขีด จึงขาดสมาธิในการต่อสู้ เมื่อการดวลเริ่มขึ้น มุซาชิใช้ดาบไม้ที่ยาวกว่าดาบของโคจิโร่ ทำให้มีระยะได้เปรียบ และอาศัยช่วงเวลาที่คู่ต่อสู้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ พุ่งเข้าโจมตีทันที และเอาชนะได้ในที่สุด สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่ามุซาชิไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบการต่อสู้ใดๆ แต่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ไปตามสถานการณ์เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเอง หลังจากผ่านการต่อสู้กว่า 60 ครั้ง มุซาชิก็เดินทางมาถึงจุดสูงสุดของชีวิต แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขาเข่นฆ่าเพื่ออะไร เพื่อชื่อเสียง เพื่อความมั่งมี เพื่อเกียรติยศ หรือเพื่อความอยู่รอด และเขาก็ได้ค้นพบความจริงที่ว่า ชัยชนะเหล่านั้นล้วนไร้ความหมาย หากมันไม่ได้นำไปสู่การพัฒนาตนเอง และไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นถัดไป ในช่วงบั้นปลายชีวิต มุซาชิไม่ได้ใช้เวลาไปกับการต่อสู้เพียงอย่างเดียว แต่ยังหันมาสนใจในด้านศิลปะ เขาเชี่ยวชาญการวาดภาพหมึกแบบญี่ปุ่น การแกะสลักไม้ และยังเป็นนักเขียนอีกด้วย ศิลปะเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสงบในจิตใจของเขาที่เติบโตขึ้นตามกาลเวลา เขาจึงเลือกที่จะวางดาบและเก็บตัวอยู่เงียบๆในถ้ำเรกันโดบนภูเขาคุมาโมโตะเพียงลำพัง ที่นั่นเขาเริ่มเขียนตำราสำคัญ2เล่มได้แก่คัมภีร์ห้าห่วง และดกโคโดหรือวิถีแห่งการก้าวเดินเพียงลำพัง คัมภีร์ห้าห่วงไม่ใช่แค่ตำราเกี่ยวกับดาบ แต่เป็นหนังสือที่ว่าด้วยหลักการของกลยุทธ์ในทุกๆด้านของชีวิต มุซาชิใช้ธาตุทั้ง5คือดินน้ำไฟลมและความว่างเปล่า มาอธิบายหลักการต่อสู้และหลักการดำเนินชีวิต โดยเปรียบเทียบว่ากลยุทธ์ที่ดีต้องแข็งแกร่งเหมือนดิน ต้องลื่นไหลเหมือนน้ำ ต้องเผาผลาญศัตรูเหมือนไฟ ต้องปลิวไหวดังลม และต้องสามารถเข้าถึงความว่างเปล่าที่ไม่มีรูปแบบใด นี่คือคำคมของเขาที่อยู่ในคัมภีร์เล่มนี้ เข้าใจหนทางของศิลปะแขนงใดแขนงหนึ่ง แล้วเจ้าจะเข้าใจหนทางของศิลปะทุกแขนง การต่อสู้ต้องคิดถึงแต่การเอาชนะ ต้องไม่คิดถึงการแพ้ชนะหรือชัยชนะที่อาจมาในภายหน้า ผู้ที่ฝึกฝนเพื่อความกลมกลืนนั้น จะไม่ยึดติดกับสิ่งใดเลย ในขณะที่โดโคโดซึ่งแปลว่าวิถีแห่งการก้าวเดินเพียงลำพังนั้น เป็นตำราที่สั้นและลึกซึ้งกว่ามาก มันคือหลักปรัชญา 21 ข้อที่เขาเขียนขึ้นก่อนเสียชีวิตไม่กี่สัปดาห์ แต่ละข้อแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา จากนักดาบผู้กระหายชัยชนะ กลายเป็นนักปราชญ์ผู้แสวงหาความสงบภายใน บนความเงียบสงบในถ้ำ มุซาชิได้ตระหนักว่า สิ่งเดียวที่ไม่เคยทอดทิ้งเขาไปไหนเลย คือเงาของเขาเอง มันติดตามเขาไปทุกที่ ไม่เคยถามหรือตัดสิน มันเพียงแค่ติดตามและอยู่กับเขาในทุกช่วงเวลาของชีวิตในถ้ำเรกันโด มุซาชิเห็นเพียงเงาของตัวเอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความกลัว ความยึดติดในชัยชนะ ความทะเยอทะยานในวัยหนุ่ม และตัวตนที่ผ่านการฆ่าฟันมามากมาย แต่เงาไม่ยิ้ม ไม่โกรธ มันอยู่กับเขาในฐานะทั้งเพื่อนและครูในคนคนเดียวกัน มุซาชิตระหนักว่าการวางดาบไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเริ่มต้นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือการเอาชนะเงาตนเอง ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจเหนือกว่าศัตรูทุกคนที่เขาเคยเผชิญหน้า ในถ้ำที่ไร้เสียงรบกวน มุซาชินั่งลง ไม่ใช่เพื่อรอความตาย แต่เพื่อพูดคุยกับเพื่อนคนสุดท้าย นั่นคือเงาของเขาเอง ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของตัวตนที่ผ่านมาทั้งหมด เขาทิ้งดาบลงแล้วเลือกเส้นทางแห่งการบรรลุธรรม ฝึกจิตและทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิต จนพบว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เหมือนใบไม้ที่ร่วงโรย แล้วสลายหายไปในผืนดิน นี่คือส่วนหนึ่งของคำคมจากโดกโดที่สะท้อนถึงการบรรลุธรรมของเขา ยอมรับทุกอย่างในแบบที่เป็นอยู่ อย่าให้ความสุขอยู่กับการครอบครอง อย่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไป อย่าทิ้งความเมตตาไว้ที่ไหน เมื่อเขาเข้าใจเงา เขาก็เข้าถึงแก่นแท้ของความว่างเปล่า และเขียนหลักปรัชญานี้ลงในคัมภีร์ เพื่อสอนให้ผู้คนไม่ยึดติด และเป็นอิสระจากทุกสิ่งที่เผชิญ มุซาชิลาโลกไปอย่างสงบในวันที่ 19 พฤษภาคม ปีค.ศ. 1645 ในวัย 61 ปี ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวที่กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบไปไม่รู้จบ ชีวิตของเขาไม่ได้เป็นเพียงตำนานของนักดาบผู้ไร้พ่าย แต่เป็นบทเรียนของชายผู้หนึ่งที่ค้นพบว่าการเอาชนะตัวเองนั้นยิ่งใหญ่กว่าการเอาชนะใดๆในโลกใบนี้ เรื่องราวตำนานชีวิตของมิยาโมโตะมุซาชิคล้ายจะบอกกับเราว่า แม้ในความโดดเดี่ยวที่สุดก็ยังมีบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรอเราอยู่เสมอ และสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้าอย่างแท้จริงอาจไม่ใช่ศัตรูภายนอก แต่คือเงาที่สะท้อนตัวตนของเราอยู่ตลอดเวลา แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ